วันนี้เราไปเที่ยวกันที่คชาบุรินทร์ อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ มีรถไฟรางวิ่งรอบ แล้วพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สวน สนามเด็กเล่นนะครับ มีสไลเดอร์ผู้ใหญ่สไลเดอร์เด็ก นี่ก็สนุกมากมี ด่านปีนป่ายเพิ่มการใช้กล้ามเนื้อของเด็กๆนะครับ เด็กหญิงเด็กชายเล่นได้หมด แล้วก็เป็นเด็กที่ โตขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่ม self-esteem ให้เด็ก มีอุโมงค์ นะครับ เพิ่มการใช้กล้ามเนื้อ มีสะพานเชือก นะครับ ค่าเข้าก็สนามเด็กเล่นใน 250 บาท แล้วก็มีพื้นที่ให้เด็กๆวิ่งเล่นนะครับ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ใครยังไม่จบเริ่มใหม่
มีวาดเขียน มีสไลเดอร์ มี zipline ด้วย
ต้องแข็งแรง
เด็กๆก็ มาใช้กล้ามเนื้อ พักผ่อน นะครับ เด็กเล็กก็เล่นได้ พี่ๆดูแลดีมาก ที่คชาบุรินทร์นะครับ เพิ่งเปิดได้ไม่นาน อันนี้น้องปิ่นปักก็ค่อยๆปีน อันนี้มี zipline zipline ก็เป็นสำหรับเด็กนะครับ ก็มีพื้นที่ที่ปลอดภัย ก็เป็นของเด็ก มีพื้นที่ผู้ใหญ่ด้วยนะครับ อันนี้ได้แผลนิดนึง นักรบย่อมมีบาดแผล
มาเดี๋ยววิ่งแป๊บเดียว
นี่ไม่กลัวด้วย อันนี้น้องปิ่นเล่น สะพานไม้ มีช้างด้วยนะครับ มีป้อนอาหารให้ช้าง นะช้างมีอยู่3เชือก เป็นช้างพลาย